สวัสดีครับทางสื่อมวลชน ทั้งหลายนะครับ วันนี้ทางจังหวัดอุตรดิตถ์ได้จัดแถลงข่าวการจับกุมยาเสพติด ซึ่งเป็นนโยบายสำคัญของรัฐบาล
ขยายผลนะครับขึ้นไปที่อำเภอฝาง ของจังหวัดเชียงใหม่นะครับ เราสามารถตรวจยึดยาบ้า ได้เพิ่มเติมอีก 500,000 เม็ดนะครับ รวมทั้งสิ้น 763,350 เม็ดแล้วก็ร่วม 600,000 กว่าบาทนะครับก็เอาคร่าวๆนะครับ ขอนำเรียนให้ท่านสื่อมวลชนแล้วก็ ผู้ปฏิบัติทุกท่านทราบนะครับทราบจากการ ขยายผลทราบว่าจะลงไปสู่พื้นที่ภาคใต้นะครับ ซึ่งมูลค่าของของนี่ก็จะ มากขึ้นกว่าเดิมประมาณ4เท่านะครับถ้าหลุดไปถึงภาคใต้ได้นะครับประชาชน คือจริงๆเคสนี้เราก็ได้จากประชาชน นะครับการจับกุมในครั้งนี้ครับเรามีการขยายผล จากการรับแจ้งจากแหล่งข่าวนะครับ ว่ามีการ ผู้ค้านะครับในพื้นที่ของ ด่านแม่ขมันนะครับเราก็มีการ สืบสวนขยายผลมีการล่อซื้อได้ในวันที่ 11เนี่ยนะครับ ประมาณ 32 มัดก็คือ 60,000 กว่าเม็ดนะครับพอหลังจากนั้นแล้วเนี่ยเราก็มีการขยายผลต่อนะครับ จากกลุ่มผู้ค้า นะครับซึ่งเป็นผู้ที่มีหมายจับอยู่ต่างประเทศนะครับ ได้เพิ่มเติมนะครับในวันที่ 15 ใช่ไหมครับ 15 16 ที่ผ่านมาเนี่ยนะครับเราสามารถล่อซื้อได้อีก 200,000 เม็ดนะครับแล้ว จากการขยายผลเนี่ยเราสามารถตรวจยึด ยาบ้านะครับเพิ่มเติมได้ที่อำเภอฝางจังหวัดเชียงใหม่นะครับ ได้ 500,000 เม็ดนะครับรวมทั้งสิ้นในเคสนี้เราสามารถ ตรวจยึดของกลางเนี่ยได้ทั้งหมด 700,000 กว่าเม็ดนะครับซึ่งทราบว่าของกลางดังกล่าวเนี่ย จะ มีที่หมายในการส่งของก็คือทางภาคใต้ของประเทศไทย นะครับเราก็เลยร่วมกันทางปปส.ร่วมกับทางฝ่ายปกครองและก็ทหารนะครับสกัดกั้นการลำเลียงในล็อตนี้นะครับโดยจับกุมผู้ต้องหาได้หลายรายนะครับและมีการยึดทรัพย์ เป็นรถกระบะนะครับแล้วก็ ตรวจยึดสิ่งต่างๆนะครับได้เพิ่มเติม อีกหลายรายการนะครับก็คง ช่วยกันทำงาน นะครับเพื่อประเทศชาติบ้านเมืองครับ ครับจากการสืบสวนนะครับแล้วก็สอบถามจากผู้ขนลำเลียงนะครับทราบว่าจะมีคนมารับที่ในพื้นที่ของจังหวัดอุตรดิตถ์และนำส่งไปทางภาคใต้นะครับจะเห็นได้ว่า อักษรตัว Y1 เนี่ยนะครับส่วนใหญ่แล้วจะส่งไปทางภาคใต้ของประเทศไทย นะครับส่วนอีกฝั่งหนึ่งก็จะเป็นของที่ส่งไปทางภาคอีสาน นะครับซึ่งจังหวัดอุตรดิตถ์มีเขตพื้นที่ ที่ติดต่อทางภาคอีสานนะครับก็คาดว่ากลุ่มนี้เป็นกลุ่มที่รับวางของทั่วประเทศไทยนะครับซึ่งเราสามารถสกัดกั้นได้ ในพื้นที่จังหวัดอุตรดิตถ์ครับคือจากการสอบถามนะครับ ผู้รับจ้างเนี่ยเขาได้รับจ้างกระสอบละ 20,000 ส่งถึงอุตรดิตถ์นะครับ ถ้าไปส่งถึงภาคใต้เนี่ยได้กระสอบละ 90,000 นะครับ ก็มูลค่าก็จะ เพิ่มขึ้นอีกประมาณ 4 เท่า นะครับ ในพื้นที่ที่เราจับได้วันนี้นะครับ ก็ประมาณ 7 ล้านกว่าบาทที่เราสามารถสกัดกั้นแล้วก็จับกุมได้ นะครับ ก็ถือว่าเป็น นโยบายสำคัญของทางรัฐบาล แล้วก็ทางผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติที่ มีการกำชับการปฏิบัติของเจ้าหน้าที่ตำรวจในพื้นที่ครับ
ประสิทธิ์ พึ่งสุข News24 จังหวัดอุตรดิตถ์รายงาน